ถ้าวันนี้มันก็แต่ว่าจึงเราเลี้ยวไปเลี้ยวซ้ายหามันเท่ อะไรวะ ไม่รู้เรื่อง นั่นเราต้องช่วย กัน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือภาษาไทย แล้วจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะ แม้กระทั่งภาษาพูดกันเองไม่ใช่ใน แค่การร้องเพลง ไม่รู้ว่าใคร เดี๋ยวจะปรับปรุงให้ดีค่ะแล้วไอ้ที่เสร็จที่สุดคือ เพลงนี้เพลง รู้ร้องสองเพลงนี้ เพลงมันไม่เพราะ ความจริงนิดเดียวไม่ต้องแบบเพลงอะไรมาแบบเต็มปากเต็มคำเพลงมันลิ้น
เพลง
เพราะว่า
ครับ
ถ้าพูดให้ติดแล้วมันจะ สอนพิสิทธิ์อวบติดไง พูดมีควบกล้ำอันนี้ขออวดลูกนิดนึงแต่ว่าเราจะบอกว่า ไม่ใช่ ก็หนูเป็นเด็กนี่หนูถึงไม่ทำไม่ใช่เด็กเขาก็พูดได้ ถ้าเกิดเรา ฝึกบ่อยๆก็มี อยากกลับบ้าน ก็มีเรานิดนึงกลับบ้านกลับบ้านอะไรกลับบ้าน อยากอะไรกลับบ้านอ่ะ เพราะว่ากลับมันมีความหมายหนึ่งอยากกลับบ้านอยากซื้อที่ดินกลับบ้านโอเค อยากกลับบ้านอะไรกลับบ้านอ่ะถ้าอยากกลับบ้านโอเคกลับบ้านกลับไกล เพราะอะไรเพลง เดี๋ยวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้หน่อยอันนี้มันไม่เพราะ มันไม่เพราะ
ครับ
ก็ช่วยๆกันฝึกนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าเราจะเป็นตัวอย่างกับคนจำนวนมากต่อไปนะนั่นคือภาษาไทย วิชาอีกวิชาหนึ่งคือที่ต้องเรียนคือว่าด้วยประวัติศาสตร์ของเพลง เราอาจจะฟัง ที่ไม่รู้ว่าฟังเพลงกันมาเยอะแค่ไหน นะแต่ว่าเท่าที่พี่เคยเจอเนี่ย น้องๆส่วนใหญ่จะฟังเพลงกันไม่ค่อยเยอะแบบก็คือส่วนใหญ่ก็ฟังเพลงที่มีในวิทยุ ที่มีในเฉพาะปี2ปี3ปีที่ผ่านมานี้ ถ้าใครโชคดีหรือโชคร้ายก็ตามเถอะ ที่พ่อแม่